ครั้นสมัยพุทธกาลมีปริพาชกเป็นผู้เก่งในการนั่งสมาธิ จนได้ญาณสามารถมองเห็นนรกสวรรค์ได้ ได้เห็นคนที่รักษาศีลแล้วไปตกนรก มีคนผิดศีลแล้วไปเกิดบนสวรรค์ ปริพาชกจึงไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ตอบ พระองค์นั่งนิ่ง ปริพาชกเห็นพระพุทธเจ้าไม่ทรงตอบเลย หลีกไปพระอานนท์จึงถามพระพุทธเจ้าว่า ปริพาชกท่านนั้นที่พูดพอรับฟังได้ไหม พระพุทธเจ้าจึงตอบพระอานนท์ว่าพอรับฟังได้ พระอานนท์จึงถามพระพุทธองค์ว่า เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า อานนท์บุคคลมี10จำพวกในโลก คนบางคนรักษาศีลดี แต่ไม่เคยฟังธรรม สั่งสมสุตตะ ไม่เคยสมาธิไปอบายได้ บางคนทุศีลแต่เคยฟังธรรม นั่งสมาธิภาวนาก็พ้นอบายได้ น้ำหนักสิ่งไหนมากกว่ากัน น้ำหนักในการฟังธรรม การเข้าใจธรรมะ การทำสมาธิมากกว่า การกระทำใดที่ทำแล้วให้จิตหลุดพ้น เข้าถึงผลพระนิพพาน พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ การกระทำนั้นมีอานิสงส์มาก เพราะอะไร เพราะการที่เราภาวนานั่งสมาธิศีลเราจะบริบูรณ์ทั้งหมด และการสมาธิยิ่งมาก เราจะเริ่มเห็นการเกิดดับ รู้อริยสัจสี่หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด นั่นหมายถึง แต่ละชาติที่เราต้องมาเกิด การผิดศีล และอกุศลที่เราทำจะไม่มี เมื่อภพชาติไม่มี นั่นคือกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในความเชื่อของคนปัจจุบัน เราคิดว่า การที่เราเป็นคนดีชอบบริจาคทรัพย์ เข้าวัดทำบุญ แล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์นั้น เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกทั้งหมด นั่นเพราะเหตุใด เพราะมนุษย์ที่ไม่เคยได้สดับฟังคำพระตถาคตนั้นอย่างดี มองเพียงแค่ผลจุดหมายปลายทางระยะสั้น เพียงแค่คิดว่าจะได้ขึ้นสวรรค์เสวยสุขเท่านั้น เพราะไม่เคยมองถึงว่าหลังจากหมดกรรมจากปลายทางนั้นแล้ว จะเป็นอย่างไรต่อ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสบอกเกี่ยวกับมนุษย์และเทวดา เมื่อตายแล้วจะกลับมาเกิดในภพภูมิเดิม หรือสูงกว่านั้นยากเท่าเศษดินปลายเล็บเทียบภูเขาทั้งปฐพี ซึ่งส่วนใหญ่หลังจากตายไปแล้ว จะล่วงโรยตกไปสู่นรก เดรัจฉาน เปรตวิสัยซะส่วนใหญ่ พุทธองค์ได้สอนให้มนุษย์หลุดพ้นจากระบบสังสารวัฏ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดนั้น มันช่างแสนน่ากลัว พระพุทธองค์ได้กล่าวถึง น้ำตาที่เราได้ร้องไห้มาแล้วทั้งหมด ได้เห็นการตายของมารดาบิดา พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว ของบุตรของธิดา ได้ประสบความเสื่อมแห่งญาติ ได้ประสบความเสื่อมแห่งโภคะ ได้ประสบความเสื่อมเพราะโรคตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยการนี้แหละ มากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเครื่องรึงรัด เหมือนลิ่มสลักขัน ยึดรถที่กำลังแล่นไปอยู่ สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ผู้เห็นซึ่งปฏิจจสมุปบาทเป็นผู้ฉลาดในเรื่องวิบากแห่งกรรม